สวัสดีครับวันนี้ CyclingStory ปัญหาเรื่องวันนี้เราจะมาพูดประเด็นเกี่ยวกับทำไมเราต้องคูลดาวน์หลังจากปั่นจักรยานทุกครั้งนะครับ และถ้าเกิดเราไม่คูลดาวน์แล้วครับ มันจะส่งผลยังไงต่อร่างกายของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบในคลิปนี้กันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนชอบคอนเทนต์สไตล์ CyclingStory นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนดังๆ ให้กับทาง CyclingStory กันด้วยนะครับ ครับ และสามารถรับชมคลิปพร้อมๆกันนะครับ ได้ทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ 2 ช่วงนะครับ คือเที่ยงครึ่งและ 1 ทุ่มตรงนะครับ สามารถรับชมคลิปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ เราจะสังเกตว่าหลังจากการปั่นจักรยานทุกครั้ง หรือว่าเราปั่นจักรยานนานๆ เราจะทำการคูลดาวน์ครับ แม้แต่นักปั่นระดับมือโปรอาชีพนะครับ เขาต้องทำการคูลดาวน์ทุกครั้งหลังจากการแข่งขัน การคูลดาวน์คืออะไรนะครับ การคูลดาวน์ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเบาๆหลังจากเราปั่นจักรยานหนักๆนะครับ เป็นการทำให้ร่างกายนะครับค่อยๆเย็นลงช้าๆนะครับ เรียกว่าการคูลดาวน์นั่นเองนะครับหลายคนมักจะเคยได้ยินคำว่าการวอร์มดาวน์อันนี้มันไม่ใช่นะครับ การเรียกที่ถูกต้องคือการคูลดาวน์นั่นเองนะครับ เวลาเราปั่นจักรยานเสร็จนะครับ เช่นเราปั่นรอบสกายเลน1รอบ เราใช้แบบความเร็วเฉลี่ยแบบ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ หลังจากปั่นเสร็จนะครับ ครบรอบ เราออกมาสนามด้านนอกสนามเล็กนะครับ เราควรที่จะทำการคูลดาวน์นะครับ ในการควงขาเบาๆนะครับ ใช้เกียร์ต่ำๆนะครับอย่างนี้มันจะทำให้อัตราเต้นของหัวใจค่อยๆช้าลงนะครับ หลอดเลือดต่างๆก็ทำงานได้อย่างปกติเลือดสามารถไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้เต็มที่นั่นเองนะครับ ในขณะที่เราปั่นจักรยานนะครับ เราใช้พลังงานเยอะนะครับ เช่นเราสปีดอยู่ที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับต้องบอกว่าร่างกายใช้พลังงานเยอะนะครับในขณะนี้นั่นเองครับต้องบอกว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเขาจะดึงพวกเอาออกซิเจนมาใช้เป็นพลังงานในการเคลื่อนไหวนะครับทำให้เกิดของเสียนะครับชื่อว่ากรดแลคติกนะครับหลายๆคนก็คงได้ยินนะครับเมื่อกรดแลคติกนะครับมันอยู่ในกล้ามเนื้อเรามากครับมันจะส่งให้เกิดการเมื่อยล้าได้นะครับแต่ถ้ามากเกินไปจนร่างกายรับไม่ไหวมันจะเกิดที่เป็นอาการคำว่าตะคริวนั่นเองนะครับและอาการตะคริวก็จะหายไปนะครับถ้าเมื่อไหร่มีออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงให้กล้ามเนื้อนั้นมีออกซิเจนมันจะทำให้อาการตะคริวนั้นหายไปนะครับ การคูลดาวน์นะครับถ้าพูดอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือช่วยลดอาการการเมื่อยล้านะครับให้ร่างกายกลับมาฟิตเพื่อที่จะปั่นในวันต่อไปนั่นเองนะครับหรือถ้าพูดอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือลดอาการบาดเจ็บหรือลดอาการเมื่อยล้านั่นเองครับเพราะว่าการคูลดาวน์นะครับออกซิเจนจะไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อกลับมาเป็นปกตินะครับไม่เมื่อยล้าจนเกินไปนะครับ แล้วเราจะคูลดาวน์กี่นาทีนะครับปกตินะครับการคูลดาวน์นะครับอยู่ที่ประมาณ10นาทีถึง15นาทีนั่นเองนะครับ คำถามนะครับถ้าเกิดเราไม่คูลดาวน์นะครับมันจะมีผลยังไงกับร่างกายนะครับข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของเพิ่มความเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บในร่างกายนะครับต้องบอกว่าเขาวิจัยมาแล้วครับว่านักกีฬาที่บาดเจ็บนะครับ 30% เกิดจากอาการบาดเจ็บที่บริเวณโครงกระดูกนะครับซึ่งสามารถป้องกันง่ายๆด้วยการคูลดาวน์นั่นเองนะครับข้อที่2ครับเรื่องของการรวมตัวของเลือดนั่นเองครับสมมติว่าเราปั่นจักรยานนะครับ แล้วหยุดแบบกระทันหันโดยที่ไม่คูลดาวน์นะครับกล้ามเนื้อของเราจะหยุดเกร็งทันทีนะครับต้องบอกว่าอย่างแรง นอกเหนือจากหยุดเกร็งทันทีแล้วนะครับมันจะส่งผลให้เลือดสะสมที่บริเวณส่วนล่างของร่างกายทำให้เลือดของเราไม่มีแรงกดดันมากพอที่จะสูบกลับเข้าไปยังหัวใจและสมองส่งผลให้เราเกิดอาการวิงเวียนหน้ามืดนั่นเองนะครับ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับเวลาเราปั่นจักรยานแบบหนักๆนะครับหรือว่าปั่นจักรยานในอัตราที่ความเร็วสูงครับร่างกายใช้พลังงานเยอะนะครับหลังจากปั่นจักรยานเสร็จแล้วเราควรที่จะคูลดาวน์สัก10นาทีถึง15นาทีเพื่อให้ร่างกายเราสดชื่นเพื่อให้ร่างกายเราไม่เมื่อยให้ร่างกายเราผ่อนคลายนั่นเองนะครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับผมได้เอาความรู้เกี่ยวกับการคูลดาวน์มาฝากกันนะครับว่ามันคืออะไรและประโยชน์ของมันคืออะไรถ้าเราไม่ทำการคูลดาวน์มันจะส่งผลยังไงต่อร่างกายนะครับ ครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์ CyclingStory อย่าลืมฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนดังๆให้กับทาง CyclingStory กันด้วยนะครับ CyclingStory ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ cyclingtoday.com ด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับ และหากพี่ๆท่านไหนนะครับมีคอมเมนต์หรือว่าข้อแนะนำนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์หรือว่าข้อแนะนำใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับครับวันนี้ CyclingStory ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ